งานผ้ากันเปื้อนร้อนๆพร้อมส่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานสกรีนผ้ากันเปื้อนนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือขั้นตอนการทำงานค่ะ ที่เรากำลังทำแล้วก็เตรียมจะส่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้นะคะมาจากทีมงานของเฟรนช์ฟรายเขย่านั่นเองค่ะ พิกัดอยู่ที่โลตัสนะคะโลตัสสามพรานแล้วก็ บิ๊กซีบิ๊กซีอ้อมใหญ่สามพรานนั่นเองนะคะบิ๊กซีอ้อมใหญ่ค่ะบิ๊กซีอ้อมใหญ่สำหรับใครอยากไปชิม ก็ทางร้านนะคะ รับออกบูธด้วยนะคะ กับร้านเฟรนช์ฟรายเขย่านั่นเองค่ะ ก็ไปติดต่อได้นะคะ ลองติดต่อตามเบอร์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ กับผ้ากันเปื้อนนะคะ สกรีนโลโก้โลโก้นะคะ ลูกค้าถ้ามีไฟล์อยู่แล้วก็สามารถส่งไฟล์ให้ทางร้านนะคะ แล้วก็พิมพ์งานได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีนะคะ ก็ลองมาคุยแบบคุยไอเดียกันได้ค่ะ งานทุกงานนะคะจะสวยคมชัดแล้วก็ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ งานที่เห็นก็คืองานที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก่อนที่เราจะผลิตงานนะคะ ก็จะมีการส่งแบบ confirm กับลูกค้าก่อนให้เลือกสีผ้ากันเปื้อนได้นะคะ มีหลายสีเลยค่ะ ฟ้าน้ำเงินแดงเขียวส้มนะคะ ได้หมดเลย อย่างวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนสีดำค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋าสองด้านนะคะ ใบกระเป๋าใบแรกนะคะ ก็จะสามารถใส่ซิปได้นะคะอันนี้ก็ไว้เก็บเงินได้ค่ะ ส่วนอีกใบหนึ่งก็จะเก็บเหรียญก็ได้นะคะ หรือเอาไว้ใส่โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบห้อยคอค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะสามารถผูกเอวได้นะคะ อันนี้คืองานนะคะที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว งานจริงสีสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ใครที่อยากได้งานผ้ากันเปื้อนที่เป็นร้านของตัวเองโลโก้ตัวเองก็มาคุยกันได้ค่ะ ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานเฟรนช์ฟรายเขย่ามากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ